โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ที่แห่งนี้คือรั้วม่วงทอง แหล่งบ่มเพาะ Spirit BCC และจุดเริ่มต้นสู่การเรียนรู้ โรงเรียนแห่งผู้นำทางด้านนวัตกรรมการศึกษา ซึ่งนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนการสอน โดยเน้นไปที่การเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้งานได้จริง โรงเรียนจัดหลักสูตรการเรียนการสอน สอง หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรสามัญ Intensive English Program ไอ อี พี และหลักสูตรการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอน English Immersion Programs อี ไอ พี มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ และสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนแต่ละคนได้รับการฝึกฝนและพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน ในบริบทต่างๆ
ก็เพราะว่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเป็นโรงเรียนที่ดีและมีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วย วิชาฟอสซิลอ่ะจะได้ของเล่นฟอสซิลกลับด้วย แล้วคือแบบว่าก็ก็ได้ฟอสซิลรูปดินน้ำมันกับรูปปูนกลับไปด้วยนะครับ วิทยาศาสตร์ก้าวชอบ แล้วคือแบบว่าวิชาวิทยาศาสตร์มันเจ๋งดี แล้วเครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็คือ เสื้อกาวแล้วก็ต้องมีถุงมือด้วย แล้วก็ต้องมีแว่นด้วยนะครับก้าวชอบกิจกรรมสีเต้นระบำที่สุดเพราะไม่เคยเห็นนะครับ โอ้เพื่อนๆก้าวก็รู้สึกว่าก้าวก็ชอบอยู่นะครับ แต่ไม่แต่คงแต่คงถามชื่อไม่ได้หมดทุกคนหรอกมีมีตั้งห้าสิบคนนะครับ อืมก็อยากชวนน้องๆเข้ามาเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมหลายอย่าง ก็มีสนามที่หน้าตาเหมือนสนามเตะฟุตบอลด้วย
กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนแห่งอนาคต สร้างสุภาพบุรุษ BCC
เพราะเราเชื่อว่านักเรียนทุกคนที่จบจากที่นี่เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ
กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ที่นี่คือบ้านและทุกคนคือครอบครัว รอพบกับข่าวดีนะคะ โรงเรียนของเราจะเปิดห้องเรียนพิเศษคือห้องเรียนไตรลิงกัวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราจะเน้นทั้งภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งดีๆที่โรงเรียนคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากกับบุตรหลานของท่าน แล้วพบกันนะคะ
อยากเก็บเรื่องราวดีๆและความรู้สึกนี้ไว้ให้มันเป็นเสียงในหัวใจในวันที่เธออ่อนล้าจากต่อจากนี้ไปให้จำคำนี้เอาไว้สิ่งที่เราทำจะอยู่ในใจตลอดกาล